สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำผักที่ควรปลูกติดบ้านไว้นะคะ เป็นผักสวนครัว ผัก 5 ชนิดค่ะ 5 ชนิดนี้ควรปลูกเพราะว่าง่ายมาก แล้วก็เป็นผักที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อันดับแรกนะคะ จะไล่ไปทีละอย่างกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเอามาเกะกะหลายอย่าง แนะนำทีละอย่างแล้วค่อยเอาลงไป อันดับที่1ที่ป้ากิ๊กบอกก็คือผักกาดเนี่ยปลูกได้ทั้งปีเลยนะคะ ผัก 5 ชนิดเนี่ยปลูกได้ทั้งปี อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งดอกนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เรากินแบบนี้ อันนี้ปลูกไว้สาธิตให้ดูใส่กระถางนะคะ ถ้าเป็นต้นปลูกลงดินก็จะได้เยอะๆ กวางตุ้งดอก อันนี้ออกดอกแล้วนะคะ จะให้ดอกบานเป็นสีเหลืองค่อยตัดก็ได้ แต่ขนาดนี้ดอกตุมๆก็จะก้านอ้วนนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นประเภทเดียวกันก็คือผักกาด อันนี้กวางตุ้งต้นก็ออกดอกแล้วเหมือนกันค่ะ กวางตุ้งต้นนะคะ ใบจะใหญ่กว่ากวางตุ้งดอก ใบจะลักษณะจะใหญ่กว่ามากเลยเห็นไหม ใหญ่มากเลย ส่วนกวางตุ้งดอกใบจะเล็ก อันนี้ออกดอกช้าเหมาะสำหรับปลูก แล้วก็เอาต้นเขาเนี่ยไปทำอาหาร ไปทำบะหมี่นะคะ ไปต้มจืดต้มจับฉ่าย เอาไปทำอาหารประเภทใบ แต่อันนี้พอปล่อยให้ออกดอกอย่างเงี้ย ก็ตัดได้แล้วเหมือนกันดอกจะมีลักษณะอวบใหญ่เห็นไหมคะ ก้านใหญ่มากเลย อันนี้แนะนำให้ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ชอบแดดด้วยค่ะ โอเค อันดับที่1ละ อันดับที่2นะคะ ต้นอ่อมแซ่บ ใครยังไม่มีนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้พลาดไม่ได้ ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรยาก ปุ๋ยก็แทบไม่ต้องให้ค่ะ ตัวหนอนตัวแมลงก็ไม่กิน แล้วก็ทนแดดทนฝนทนแล้งได้ทุกอย่าง ปลูกง่ายขยายพันธุ์เร็วนะคะ เห็นไหม อันนี้คือต้นพันธุ์เขา ที่จริงของป้ากิ๊กเต็มสวนไปหมดละ ยกอันนี้มายกมาง่าย แล้ววิธีขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ เด็ดยอดนะคะ ชำลงไปอาทิตย์เดียว ตั้งอย่างนี้เลยค่ะ อาทิตย์เดียวนะคะ ป้ากิ๊กทำไว้เยอะเพราะว่ามีคนเขาจะมารับไปขาย ก็เลยแนะนำให้ปลูกกัน วิธีชำก็คือตัดแค่นี้นะคะ ตัดยอดเขานะ ส่วนเอาที่จะชำลงไปก็เอาข้อข้างล่างอย่างนี้เนี่ยข้อข้างล่างแล้วก็ให้จมอยู่ในดิน จับข้ออย่างเงี้ยให้จมอยู่ในดิน เวลาชำใส่ถุงให้สวยๆก็ให้ได้สักประมาณ10ยอดขึ้นนะคะ 2ละ 3 4 ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ต้นตอเขาจะแตกออกมาเป็นพุ่ม ตัดมากยิ่งแตกมาก ป้ากิ๊กจะหยิบให้ดูนะคะ สัก10ก้าน 5 6 7 8 9 ยอดอวบๆ 10 จับรวมกันอย่างนี้นะคะ ขยุ่มรวมกัน จัดให้เสมอกันแล้วก็เด็ดใบล่างออก เจาะตรงกลางนะคะ หลุมเดียวเลยนะคะ เนี่ยวิธีปลูกอ่อมแซ่บให้สวย เจาะหลุมเดียวแล้วก็แหย่ลงไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็กลบ บีบให้แน่นนะคะ บีบโคนให้แน่น ดินก็คือดินปลูกที่ป้ากิ๊กพาปลูกผักทั่วไปก็คืออัตราส่วน1:1 ทุกอย่างนะคะ ใช้อย่างเดียวหมดทั้งสวนเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาไปวางไว้ในร่ม 3-4 วันแรกจะมีอาการเหี่ยวนะคะ ไม่ต้องกลัวแต่ห้ามถูกแดดนะ พอหลังจากวันที่4ที่5ไปนะคะ ก็จะติดอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ สวยอย่างนี้นะคะ อันนี้ตัวที่2แล้วนะ น่าสนไหมคะ เห็นไหมอ่อมแซ่บ แนะนำการทำอาหารนะคะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ จะเป็นผักนึ่ง ผักลวกนะคะ ผัดก็ได้ ต้มจืดก็ได้ค่ะ แกงเลียง แกงอะไรได้หมด แต่ว่าเขาเป็นผักที่สุกง่ายเปื่อยง่ายเปื่อยเร็วนะคะ เวลาทำอาหารก็ให้ใส่อันดับสุดท้าย น้ำเดือดเดือดใส่ลงไปคนๆยกลงได้เลยค่ะ นึ่งก็เหมือนกันนะคะ พอนึ่งอย่างอื่นเสร็จจะเอาผักตัวนี้นึ่งรวมไปด้วยต้องเอาใส่อันดับสุดท้ายเปิดฝาซึ้งใส่ลงไป ปิดฝาประมาณสักไม่เกิน1นาทีนะคะ เขาก็จะสุกเกือบจะเละเลยค่ะ 30 วิยังได้เลยเนี่ย ผักตัวนี้ กินง่ายอร่อยด้วยนะคะ 2 อย่างนะ ตัวที่3 ทั่วๆไปก็คือต้นหอมนี้ปลูกได้ทั้งปี ทำยังไงจะปลูกต้นหอมได้ทั้งปี ให้เราซื้อหอมแห้งไว้นะคะ ติดไว้ในครัว ซื้อไว้ตลอดค่ะ ซื้อเก็บตุนไว้แล้วก็คอยสังเกต อันไหนที่ยอดโผล่นิดๆ หรือว่าหัวเริ่มจะเหี่ยวก็ไปตัดดูค่ะ หัวก็จะเหี่ยวๆ ไม่ตึงแล้วนะ ตัดดู โอเค เป็นเงานิดๆ ก็ปลูกได้แล้ว เป็นเงาก็เงาสีเหลืองอ่อนๆ มันไม่ถึงกับเขียวนะคะ มันจะเป็นเหลืองอ่อนๆ เราก็เอามาปลูก เนี่ยก็ตัดกินค่ะ ตัดกินไป แล้วก็ปลูกไล่กันไปนะคะ มีพื้นที่น้อยก็ปลูกทีละ3ถุง 4ถุง 5ถุง พอกินกินไปก็ปลูกอันใหม่สลับไปเรื่อยนะคะ ถ้าไม่อยากตัดก็ถอนกิน โอ้ป้ากิ๊กปลูกไว้เยอะเลย สวยมากๆเลย อันนี้เป็นหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งนี่ <coughs> ใบจะตรง แข็งแรงไม่เหมือนกับหอมอื่น ใบจะอ่อนปวกเปียกนะคะ อันนี้อันดับที่3แล้วเนาะ วิธีปลูกก็พาแนะนำไปหลายรอบละ อันดับที่4อันนี้ก็ปลูกได้ทั้งปี ไม่ใช่ว่าปลูกได้เฉพาะหน้าหนาวนะคะป้ากิ๊กคะหน้าอากาศร้อนๆหรือว่าฝนตกเนี่ย ช่วงที่ผักชีแพงๆปลูกได้ไหมปลูกได้อยู่ที่เรานะคะเราไม่ได้ปลูกขายไม่ได้ไปตากแดดตากฝนหน้าฝนก็เอาหลบไว้ในร่มนะคะ เนี่ยถ้าแดดร้อนจัดก็เอาสักครึ่งวันเช้า อันนี้ก็ยกมาให้ดูแค่นี้แต่ที่จริงป้ากิ๊กมีกระจุกกระจิกอยู่ทุกมุมเลยค่ะไม่เคยอดนะคะตลอดทั้งปี อดไม่ได้นะคะเจ้าแม่ผักชีค่ะ <laughs> เจ้าแม่ผักชีห้ามอดผักชีอดแล้วก็หลุดในความเป็นเจ้าแม่เลยนะคะ <laughs> ต่อไปตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็แนะนำนะคะปลูกได้ทั้งปีค่ะ ผักปรัง ปลูกไว้2ตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งยังไม่ได้ตัดยอดอันนี้ตัดยอดแล้วเอามาให้ดูกำลังแตกแขนงเห็นไหมคะ วิธีให้เขา ให้ยอดสมบูรณ์เร็วๆนะคะตัดใบนี้ออกเดี๋ยวจะเก็บออกใบอันนี้ก็ใบใหญ่ๆนี่ไปแกงส้มได้นะคะ เนี่ยอร่อยมาก แกงส้มผักปรัง ลวกจิ้มน้ำพริกนึ่งจิ้มน้ำพริก เนี่ยเวลาเขาแตกยอดเล็กๆมาเราก็เอาใบใหญ่ออกเพื่อให้ อาหารของเขาเนี่ยไปเลี้ยงส่วนยอดได้ไม่ต้องมานั่งเลี้ยงใบพวกนี้นะคะยอดก็จะได้อวบๆใหญ่ๆ อันนี้ปลูกได้ทั้งปีแล้วก็ ที่จริงนะคะ เขาไม่ชอบแดด เพราะฉะนั้นเป็นการดีมากเลยสำหรับบ้านใครที่ไม่มีแสงแดดตรงนั้นบังตรงนี้บังไม่มีแดดเลยป้ากิ๊กจะปลูกอะไรดีนี่แหละค่ะผักปรัง ชอบที่ร่มรำไรอากาศเย็นๆชื้นๆถ้าไปตากแดดเมื่อไหร่แล้วก็ไม่เจริญเติบโตค่ะไม่งาม ก็ลองไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกเยอะๆได้ยิ่งดีนะคะอันนี้ปลูกห่างๆ แต่ก็ปลูกหลายกระถางก็จะมีกินเยอะแยะ5อย่างแล้วนะคะง่ายๆคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากปลูกผัก เอาไว้กินตลอดทั้งปีผักอินทรีย์นะคะเน้นหน่อยนะคะ ผักอินทรีย์คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ